สวัสดีครับผมผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมตอนนี้มา อาสอบถามนะครับผมคนผู้รู้นะครับผมเกี่ยวกับพญาเต่านะครับผมคนที่ เกิดอยู่ในพญาเต่าจริงๆนะครับผมคนนี้นะครับก็เลยอยากมาถามข้อมูลนะครับว่าความเป็นไปเป็นมาของพญาเต่าเนี่ยมีตำนานยังไงบ้างนะครับผมเขาถึงเรียกว่าพญาเต่านะครับมาฟังดูก่อนนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับผมเอาตั้งแต่ อ่าทำไมถึงมีพญาเต่าตรงที่ อ่าน้ำพุง
โอ้ที่ความที่อำเภอเต่างอย
ครับที่อำเภอเต่างอยเนี่ยอ่าที่น้ำพุงเนี่ยครับเริ่มแรก
ที่อบตเต่างอย
อ่า
เกิดจากนายอำเภอคนหนึ่งชื่อโสภณพงศ์
ครับผม ครับผม
ศรีตานุวัฒน์เพิ่นย้ายมาเพิ่นย้ายมาแล้วมาอยู่อำเภอเต่างอย
ครับ อ่า ปีห้าห้า
ปีห้าสิบห้าเพิ่นเป็นนายอำเภอนักพัฒนา
ครับ ครับ
พอเพิ่นมาอยู่ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านอะไร คนเวลาไปประชุมสัมมนานี่เขาจะไม่รู้จักอำเภอเต่างอยเขาก็หัวเราะเยาะท่านว่ามาอยู่อำเภอที่เล็กๆไม่มีใครรู้จักไม่มีในแผนที่ประเทศไทย
ครับ ครับ อ่าอ่า
ทีนี้นายอำเภอคนนี้ก็เลยว่าตั้งปณิธานว่าจะทำให้เต่างอยเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้ผู้ประชาชนทั่วไปทั่วโลก
ให้คนรู้จัก
ใช่แล้วก็ จะทำให้เต่างอยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเพราะเต่างอยเป็นอำเภอเล็กๆมากี่ปีก็ปีก็มีแต่ฝุ่นถนนเดินดินแดงเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
ท่านก็เลยว่าเอมามารวบรวมข้อมูลว่าทำไมถึงเรียกเต่างอย ก็บอกว่าเป็นเรียกเต่างอยเพราะว่า ชาวอำเภอเต่างอยเนี่ยมีน้ำแม่น้ำพุงไหลผ่านซึ่งไหลมาจากเขื่อนน้ำพุง
อืม
เวลาน้ำหลากน้ำไหล จะมีเต่างอยขึ้นมาขึ้นมาหลบกระแสน้ำอยู่หลังหลังหลังวัดหลังวัดบ้านเต่างอย
อืม
เพื่อนก็เลยเรียกว่าเต่างอย
ซึ่ง ซึ่งต้นนั้นเนี่ยมันจะมีต้นไทร
มันจะมีต้นโพต้นไทรอยู่หลังหลังวัด
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแต่ตอนนี้
ใหญ่มาก
อ่าล้มไปแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้มันลกหายไปจากไปจากจากการกัดเซาะของน้ำไปแล้ว
อันนี้ไม่มีแล้ว อืมแต่ก่อนนะต้นใหญ่เลย
ทีนี้ ใช่เขาก็เลยเรียกว่าบ้านเต่างอย
โอ
ก็เลยเป็น้ที่เรียกกล่าวขานว่าบ้านเต่างอย
อ่ะตรงนั้นนี่มีเต่าตัวใหญ่ไหมหรือเต่าเล็กเต่าน้อยนี่แหละ
มัน
แต่มันเยอะ
มันคือมันจำความไม่ได้มันเป็นการเล่าสืบทอดกันมาว่า เต่าเต่าจะจำนวนมากจะไปอยู่ตรงนั้นมีทั้งเต่าเล็กเต่าน้อยเต่าใหญ่
อ๋อ ครับครับครับอืม
เต่าใหญ่เต่าน้อยอะไรมันจะเป็นอยู่นะเป็นเหมือนว่ากระแสน้ำเชี่ยวกระแสน้ำหลากแล้วตรงนั้นมันจะเป็นหลุบน้ำวนอ่ะมันก็จะขึ้นไปอยู่บนต้นโพใช่ค่ะ
อ๋อเป็นวังเป็นเป็นเป็นวัง
มันจะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นเป็นเอ่อสระน้ำสระดอกบัวนะเห็นไหม
ครับ
จะเป็นสระดอกบัวแล้วทีนี้นายอำเภอผู้นี้ก็เลยว่าจะทำยังไงเนี่ยจะรวบรวมให้ความเคารพศรัทธาก็เลยไปสืบถามชาวบ้านเนี่ย ชาวจังหวัดสกลนครชาวอำเภอเต่างอยนี่นับถือผีปู่ตา
ครับ
ก็คือทุกหมู่บ้านจะมีศาลปู่ตาหรือศาลเพียงตา เป็นที่เคารพศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน
ป่าช้าว่างั้นเถอะ
ไม่เป็นศาลเพียงตา
อ๋อ
ศาลปู่ตานะ
โอ้ศาลปู่ตาบ้านเราอืมอืม
ศาลปู่ตาบ้านเฮานี่เพิ่นก็เลยรวบรวมให้
อ่าประจำบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่เอามาเอาดินดินดินจากศาลปู่ตานี่มาร่วมกันมากองร่วมกันในเป็นพญาเต่านี่ จะทำให้เป็นสัญลักษณ์
ครับ
จะทำให้เป็นที่ระลึก
ครับ
จะได้จะเรียกอะไรเนี่ยมันต้องมีสัญลักษณ์ มันต้องมีชื่อ มันต้องมีสัญลักษณ์
อ่า
มันถึงจะถึงจะคนจะจำได้ติดตา
ครับโอ
ใช่ไหมล่ะ ก็เลยเอาดินศาลปู่ตานี่มา
้ ครับ
แล้วบ้านนี้คนอำเภอเต่างอยนี่ เป็นคนนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
เป็นผู้ที่เคร่งครัดเรื่องวัฒนธรรมศาสนาพุทธ
ครับ
เพื่อนก็เลยว่า เอ้าบ้านเฮานี่ คนแก่คนเฒ่านี่มีแต่ไปมีแต่ของดี มีแต่พระดีๆมาอยู่พระหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ฟัน
ครับ ครับ ฟันอ่า
เออเฮามีแต่ของดี
ครับ
มีแต่ของดีของคนโบราณคนเก่าแก่ก็เลยเอาใครมีอย่างเอามารวมกัน
อ่า
เศษเหล็กเศษพระเศษทองอะไรเอามารวมกันกับดินปู่ตานั่น
ครับ
แล้วก็บอกว่า อัน เฮามี นายหลวงน่ะ เพิ่นรักอำเภอเต่างอย
เออเออเออครับ
ก่อนจะเพิ่นจะเสียนะเพิ่นสั่งความไว้ว่าอย่าทิ้งเต่างอยนะ
ใช่ใช่ครับผมโอ้ยขนลุกเลย
นายหลวงเป็นคนมาสร้างเขื่อน
ขนลุกเลยใช่ใช่ครับผมใช่เลย
ค่ะนายหลวงเป็นคนมาสร้างเขื่อน เป็นคนมาสร้างโรงงาน เพิ่นรักชาวอำเภอเต่างอย
ครับครับ
ว่ากับคนลูกน้ำ
อ่า ครับ
เพิ่น
โรงงานดอยคำนะครับผมซึ่งอยู่ที่บ้านอะไรนะ
ใช่ บ้านนางอย
อ่าบ้านนางอยนะครับผม
ติดติดกับอำเภอติดกับเต่างอยเนี่ย
อ่าติดกับเตางอยนี่พ่อแม่พี่น้องนะ
มันจะมีโรงงานโรงงานหลวงดอยคำ
อ่า อ่าเป็นโรงงานดูหลวงดอยคำซึ่งอ่า
ใช่
สมเด็จพระเทพนะครับเป็นผู้ที่อ่าดู
เป็นดูเป็นผู้ดูแลต่อค่ะ
ดูแลครับผมดูแลมีเนื้อที่สี่ร้อยกว่าไร่นะครับ
แต่ว่า เป็นเป็นเป็นนายหลวงเป็นผู้ก่อตั้ง
โอ
ก่อ้ตั้งเพื่อให้ชาวเต่างอยเนี่ย มีอาชีพมีมีมีการรองรับผลิตภัณฑ์จากเกษตร จากชาวนาจากเกษตรกรเนี่ย ท่านมามาสร้างไว้ให้เราลองมารองรับผลผลิตของเรา
ครับ
ท่านรักท่านห่วงก่อนท่านสิ้นท่านยังยังว่ายังว่าเลยว่า อย่าทิ้งเต่างอยนะ
ใช่ครับผมก็ได้ยินถ้าแบบนี้
นี่นั่นคือคือปฏิฐานของนายหลวง
ครับผม
นายอำเภอท่านนี่เลยเลยว่าทำยังไงก็ได้จะต้องพัฒนาให้เต่างอยเนี่ย อยู่รอดและไปได้นะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาจะพัฒนาอำเภอเต่างอย ก็เลย
อืม
อาบัดนี้
เอา
เต่างอยนะมีสองที่
ครับผมเอา
เพิ่นเกิดจากเกิดจากวิสัยทัศน์และเกิดจากแผนแผนปฏิบัติของนายอำเภอ
ครับ
ว่าการจะให้คนมาเนี่ยมันต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยว มันจะต้องเป็นมีอะไรดึงดูด
ครับ
ให้คนถึงมาไม่ใช่ว่าเป็นชื่อเต่างอยแล้วคนจะมาเลยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยคิดโครงการท่องเที่ยว
อ่า
ว่าตรงจุดกำเนิดเต่างอยเนี่ยไอจุดจุดสูงสุดเต่างอยก็คือห้วยหวดเนาะห้วยหวดกับโคกกลาง
ครับ ครับ
ห้วยหวดกับโคกกลางเนี่ยเป็นเป็นแดนเป็นชายแดนติดต่อระหว่างอำเภอภูพานกับอำเภอเต่างอย
ครับ
บัดนี้แดนนี้แดนนี้มันเป็นภูเขามันเป็นผาพญาเต่างอย
โอ
เกิด้จากเกิดจากผาพญาเต่างอยนี่มันมีถ้ำเล็กๆอยู่
ครับ
และมีพระธุดงค์มาจำศีลอยู่
ครับ
พระธุดงค์มาจำศีลผาถ้ำนี่มันเป็นชะโงกชะโงกหินเหมือนเต่า
ครับใช่
เขาก็เลยว่าอ่ะเอาตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของของอำเภอเต่างอย
โอ
เป็น้จุดไอ้ทำลำทำไหลเรือเรืออะไรอะ
เรือ
เรือแพล่องแพ
นึกว่าเรือไฟ
เรือแพ
นะครับเป็นเรือแพนะครับ
ใช่เขาคือคือคือโครงการของท่านอ่ะจะทำให้แขกนักท่องเที่ยวมาล่องแพตรงนี้
โอ
มาไห้ว้ศาลเพราะว่าตรงนี้มีศาลศาลด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปถ่าย
ตรงตรงตรงใต้ใต้ชะโงกหินเนี่ยจะเป็นศาล
ครับ
ก็คือมีอะไรมีเป็นพระมาอยู่ พระธุดงค์มาอยู่แล้วก็ปั้นพระพุทธรูปไว้แล้วมันก็จะเป็นศาล
ครับ
เป็นศาลที่ที่คนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็อาจจะเกิด เจอผีเจออะไรอะไรเงี้ยก็ไปไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี โอ้ถูกหวยบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่ถูกหวยบ้างอะไรบ้างก็เลยว่าเอ้าตรงนี้แหละเป็นจุดจุดเริ่มต้นของเรือเรือ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ล่องล่องแก่งล่องแก่งให้ชมทัศนียภาพของอำเภอเต่างอย
อ่า
พึ่งไปขึ้นที่นู่นไปขึ้นที่สะพานไปขึ้นที่เต่างอยปัจจุบันเต่างอยเป็นรูปปั้นใหญ่
อ๋อ ตรงตรงตลาดนะ
ใช่
ครับโอ
ไปขึ้นต้รงนั้นแล้วพระเทพก็ไปทำโครงการผายน้ำเพื่อรองรับให้นักท่องเที่ยวดูเรือไฟดูเรือที่ไปขึ้นตรงนั้น
ครับครับอืม
มันก็เป็นโครงการต่อเนื่องแล้วท่านก็ นายอำเภอท่านนี้ก็เป็นคนเก่งเทคโนโลยีเนาะ
ครับ
ก็เลยเอาเอาเอาแผนการท่องเที่ยวเนี่ยเข้าเข้าไปใน Google Map
ครับ
เวลาคนพิมพ์พญาเต่างอยปุ๊บ
อ่า
นักท่องเที่ยวพิมพ์พญาเต่างอยเขาจะมาพี่เด้เขาไม่ได้ไปพุ่น
ครับ โอ
ทำไมคนถึงมาที่นี่เพราะว่าเกิดจากผู้ก่อตั้งคนแรกนะคือนายอำเภอน่ะ
้
เพิ่นเอาเอาแผนแผนการท่องเที่ยวแผนพัฒนาอำเภอเต่างอยเนี่ยใส่ลงไปใน Google Map แล้วทุกคนที่พิมพ์ search ทาง Google Map เนี่ย พิมพ์พญาเต่างอยปุ๊บนี่เขาสิมาพี่
โอ
เขาสิมาเต่างอยตรงผาพญาเต่างอยตรงห้วยหวดเนี่ย
้ ครับ
นั่นแหละก็เลยบางคนบ่รู้เรื่องเลย ว่า
อืม
คนที่มาเต่างอยอยู่ไสเขาจะบอกไปที่มด
บ่
ลูกค้าก็หลงทางเขาว่าอ้าวทำไม Google มันบอกมานี่ นั่นแหละเกิดจากนายอำเภอผู้ก่อตั้งริเริ่มโครงการให้มันเป็น มันเป็นจุดท่องเที่ยวน่ะเขาให้มาพี่มาล่องแพอยู่พี่มากราบมาไหว้อยู่พี่แล้วล่องแพไหลลงไปขึ้นอยู่พุ่น
อื
นั่นแหละเป็นยังเป็นยังจากมาพี่นะ
ม อืมครับ
มาแล้วบัดนี้ทำไมมันถึงดังทีนี้เนาะ
เออทำไมถึงดัง
ทำไมถึงดัง มันมีมันมีรู้ อันไปสร้างไปสร้างตรงนั้นน่ะพญาเต่าตรงนั้นมันเป็นสวนสาธารณะ
ครับ
มันเป็นพื้นที่พื้นที่ว่างเปล่า พื้นที่ ราชพัสดุนี่
ครับ
พื้นที่ว่างเปล่า เพื่อนก็เลยว่าเอาตรงนี้แหละ มันเป็นที่สาธารณะ เพราะเราทำพญาเต่านี้เราต้องการให้มันเป็นสาของสาธารณะ ไม่ให้เป็นของใคร บอกเมื่อกี้อบตกับโบแมนอยู่ฮั่นอบตก็อยู่ทางในบ้านพี่
แมนแมนแมน
มาแล้วล่ะผู้พ่อค้าบอกพ่อค้ามาขายขนม
อ่า
พ่อค้าไทยใสไม่รู้ไทยไทยบุรีรัมย์หรือไทยร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
ครับ
อันนี้ลืมแล้วเน้นบ่ได้ใจว่าพ่อค้าคนนั้นน่ะไทยใส
ครับ
เพิ่นมานอนมานอนแล้วก็มาอันเป็นหนี้เป็นสินหลายเมื่อยหลาย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยนอนแล้วก็ก็เลยว่าโอ้ลูกนี่เป็นหนี้เป็นสินหลายหนี้สินล้นพ้นตัว
ครับ
อันเห็นรูปเห็นรูปอันกระดองเต่านะมันมีพระพุทธรูปนะ
ครับ
พระพุทธรูปห้าห้าพระองค์เหมือนห้าลิห้าวันอ่ะ
อ่า
พระพุทธรูปประจำวันเกิดห้าห้าแบบอะเนาะในหลังเต่านะเพิ่นก็เลยกราบไหว้
อ๋อ
ที่กราบไหว้นั้นบ่ได้แม่นว่ากราบเต่ากราบพระพุทธรูปอันนั้นล่ะ
ครับ
กราบเคารพศรัทธาในในเต่านะในพญาเต่านะ
อ่า
ว่า เออ ลูกนี่เป็นหนี้เป็นสินร้ายลูกนี่ อยากให้ซอยบ่เถอะ
อืม
ให้ซอยลูกแหน่ให้ซอยอันนั่นแน่เฮ็ดจังไดลูกสิมีพ้นหนี้พ้นสิน ให้ซอยลูกแล้วคำลูกได้ลูกสิกลับมาอีกลูกสิกลับมาตอบแทนเราเฮาหั่นนะ
ครับครับ
เราก็เลยกลับเราไหว้แล้วเราก็เมื่อเมื่อแล้วเราก็ซื้อลอตเตอรี่บอกเข้าเข้าฝันบอกพญาเต่าไปเข้าฝันแล้วเราเราถือลอตเตอรี่สามสิบล้าน
โอ้
มันก็เลยดังบัดนี้ก็แจกเงินตั้งแต่ที่ใดผู้เข้ามาแล้วแจกเงินขี่รถแจกเงินจนว่าซุมคอยไปโอ้ย
บ่ได้
แล้วก็เลยดังบัดนี้
ได้ไปเอาได้หูจักเล่าอยู่สมัยนั้นก็ได้
เออ เขาบัดนี้ พอมีคนเริ่มมาโอ้อีตานี่ ถือลอตเตอรี่ดัง คนก็เริ่มลงไปไหว้แล้วบัดนี้
อ่า
คนไทยก็อยากถึงเนาะลอตเตอรี่เนาะ
หวายอยากถือเอาเนาะอยากถือเลข
จะเว้าเจ้าฟังเจ้าก็อยากไปถึกเจ้าก็อยากลองไปไหว้เจ้าก็อยากไปบนไปบนคืออีตานี่กว่านะคือสิรวยไปแล้วผัดมีคนถึกมาถึกมาเรื่อยๆนะ
อืม
มาสิบคนถูกหนึ่งคนมาร้อยคนถูกสิบคนหนึ่งสิอีกสิบคนก็ไปบอกต่ออีกร้อยคนหนึ่งสินะ
ประมาณปี
มันบ่แม่นว่ามาร้อยคนแล้วถูกร้อยคนใดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัวเลข
ประมาณปีใดช่วงนั้น
ปีห้าห้าปีห้าหกนี่แหละมันก็เริ่มดังมานะ
โอ้ครับ
มันก็เริ่มดังมาเรื่อยๆแหละบัดนี้กะ อบตก็เริ่มย้ายมาครอบครองบริหารจัดการพญาเต่าล่ะ
อืม แล้วไอ้ที่ดินอันจากไอ้ ปู่ตาทั้งเบิดเท่าใดเกาะ สามสิบห้าหมู่บ้านนะ
ดินดินที่เอามาสร้างพญาเต่ามาปั้นอยู่ในพญาเต่านะสามสิบห้าหมู่บ้าน
อ่า เออ
กับคนละทุงคนละคู่อะไรประมาณนี้แหละ คือดินจากศาลปู่ตา
ดินจาก ดอนดอนปูตานะครับผมเอามาขุดมารวมกันนะครับทั้งสามสิบห้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็เอาไปไว้ตรงพญาเต่านะครับ
ใช่ อัน
แล้วก็ของดีต่างๆนะครับผมที่จะเป็นพระดีๆ ของหลวงปู่มั่นหรือของหลวงปู่ฟั่นนะครับอะไรดีๆก็เอาไปรวมอยู่ในนั้นนะครับผมอ่าเพื่อจะให้ปกปักรักษาบ้านเมืองเรา
ให้เป็นที่เคารพให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่าให้เป็นที่เคารพ
ให้เป็นแบบศูนย์รวมของคนอำเภอเต่างอย
อ่า อ๋อตรงนั้นนะครับ
คือปณิธานตั้งมั่นของเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
แล้วก็ว่าสาเหตุที่ว่าทำเป็นเต่าอยู่พี่ลงล่องมาอยู่อยู่เต่าพญาพาพญาเต่ามันล่องล่องแกบล่องสายน้ำพุงขึ้นไป ไปขึ้นตรงนั้น เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ชาวชาวนักท่องเที่ยวได้ได้ชมทัศนียภาพสายน้ำพุง
อืมเทือกเทือกเขาภูพาน
เพราะว่าคนเต่างอย คนเต่างอยหากินอันล่องแก่งหากินกับน้ำพุงตะกี้ค่ะ
แม่น
ไปล่องไม้ล่องมันมาเฮ็ดตอกค่ะนะ
ครับ
หาอยู่หากินกับน้ำพุงบ้านเฮาค่ะ
หาปูหาปลาบ้านเฮา
แม่นค่ะ
ครับ
หน่อไม้หน่อมันหาตามน้ำพุงตะกี้ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยก็เลยอัน ต้องเป็นสองจุด
ครับ
ตอนนี้นี่กำลังจะมีโครงการพัฒนาผาพญาเต่างอยงบประมาณ สามสิบ ล้านของอบจจังหวัดสกลนคร
นะ
จะพัฒนาให้มันเป็นเหมือนผาแด่น
โอ
ของนายอำเภอ้คนใหม่คนปัจจุบัน
ครับ
สิพัฒ
เป็น
เออ
แบบใดเป็นประมาณสิสร้างแบบใดเนี่ย
สิสร้างสิเป็น ค่อยยังบ่ได้เข้าไปเจาะลึกเพราะบ่เฮาบ่แม่นคนวงในเนาะแต่ได้ยินแต่คนวงในเพิ่นว่ามา
ครับผม
เขาสิเฮ็ดเป็นสะพานสิเฮ็ดเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังบ่แพ้กับเต่างอยตูพุ่น
ครับ อ๋อ
สิเฮ็ดเป็นสะพานสิเฮ็ดเป็นคือผาแด่นเป็นวัดเป็นอะไรเป็นศูนย์ศูนย์อาหารศูนย์อะไรแบบนี้แหละ
อ่าเป็น ร้านอาหารเป็นหยังนะมันเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวพอแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับผมบอยพี่น้องเอ่อตอนนี้ประวัติ ของเตางอยนะครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ